five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ยังจำหนังสือเล่มหนึ่งได้ไหมครับ ที่ชื่อว่าสำเร็จได้สไตล์คนขี้เกียจที่เขียนโดยคุณ Naoyuki Honda นะฮะ เป็นหนังสือเล่มที่น่าสนใจดีนะครับ ผมว่าการตั้งชื่อก็ดี แล้วก็ในหนังสือก็เป็นหนังสือที่สนุกดี วันนี้นะครับ อยากจะเอา เอ่อเรื่องนี้มา มาคุยให้ฟังนะครับ ว่าสำเร็จสไตล์คนขี้เกียจเนี่ย เป็นยังไงนะฮะแล้วแล้วแล้วขี้เกียจคนขี้เกียจจะประสบความสำเร็จจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าคุณต้องยอมรับก่อนว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจนะฮะ ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจเนี่ยจริงๆคนขี้เกียจเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ต้องเป็นนักวางแผนนะฮะ เพราะว่าคุณจะไปทำอะไรครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องทำให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ คือถ้าเกิดคุณเป็นคนขยันเนี่ยนะฮะคุณก็อาจจะสามารถอาจสมมติยกตัวอย่างนะครับ สมมติคุณจะเดินไปหยิบของที่ตู้นะฮะ ตู้เย็นแล้วกันนะหยิบของที่ตู้เย็นนะฮะ จากห้องของคุณเนี่ยถ้าคุณเป็นคนขยันคุณเดินไปหยิบของที่ตู้เย็นห้ารอบคุณก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมแต่คนขี้เกียจจะรู้สึกไม่ได้เลยฉันจะไม่ไม่ไหวฉันไม่ไหวจริงๆฉันให้ฉันเดินห้ารอบตายแน่ๆเพราะฉะนั้นจะเดินไปตู้เย็นหนึ่งครั้งก็จะต้องทำ checklist มาให้ครบเลย การทำงานก็เหมือนกันนะฮะคน คนขี้เกียจเนี่ยก็จะต้องวางแผนการทำงานนิดนึงเพราะว่าเราอยากจะพักเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแน่ใจว่าไอ้แผนของเราเนี่ยมันจะไม่พังเจ๊งไปซะก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีกระบวนการในการเผื่อเวลานะครับ list ออกมาว่าจะทำอะไรนะฮะพวกนี้เนี่ย ก็ต้องต้องต้องทำเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคำว่าขี้เกียจเนี่ยคือคุณขี้เกียจทำงานนะได้นะฮะขี้เกียจทำงานเยอะได้แต่อย่าขี้เกียจวางแผน เพราะว่าถ้าคุณคุณขี้เกียจวางแผนยังไงคุณก็ต้องทำงานเยอะนะครับอันที่สองนะครับถึงจะขี้เกียจขนาดไหนเนี่ยก็ขอให้ทุ่มเทกับช่วงสิบวันแรกให้สม่ำเสมอนะฮะคือไอ้สิบวันแรกเนี่ยพอพอทำพอสม่ำเสมอแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันจะไม่ค่อยยากละนะครับเราก็จะรู้สึกขี้เกียจน้อยลงนั่นเองนะฮะเราจะรู้สึกสบายขึ้นนะครับความขี้เกียจมันเป็นความรู้สึกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องใช้แรงอะไรเยอะมันก็จะไม่ขี้เกียจทำละนะครับ อันที่สามครับ small win นะฮะอย่าพยายามไปทำอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเราเอาแบบ เราเอาแบบ small win ง่ายๆก่อนนะแล้วค่อยๆเก็บสะสมระหว่างทางนะครับเช่นโอ้ยยังไม่ต้องไปตั้งเป้าลดน้ำหนักอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายของดน้ำตาลหนึ่งวันก่อน แค่นี้นะฮะงดน้ำตาลหนึ่งวันนะ สี่หาแรงจูงใจจากภายนอกนะครับแรงจูงใจเนี่ยมันมี extrinsic กับ intrinsic ใช่ไหมคนที่เขาเป็นคนขยันเนี่ยเขาจะมี intrinsic motivation เยอะมากคือแรงจูงใจจากภายในพูดง่ายๆคือเขาจะขับดันตัวเองเนี่ยแบบได้อย่างง่ายดายมากไม่ต้องมีใครมานั่นเขาแต่คนที่ขี้เกียจเนี่ยจะมีแรงจูงใจภายในค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้แรงจูงใจภายนอกฮะ เยอะๆก็คือ extrinsic motivation นะครับเช่น ไปเข้าชมรมตีแบด นะฮะที่ทำงานมีชมรมตีแบดไปเข้าชมรมตีแบดนะฮะเขาไปตีทุก อังคารพฤหัสนะฮะคุณอยู่ในชมรมแล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าคุณจะไปตีแบดได้เยอะกว่าคุณอยู่คนเดียว เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปหาไอ้พวกนี้มากระตุ้นคุณจากภายนอกนะครับ ข้อต่อไปคือลดความเครียดลงบ้างนะฮะการลดความเครียดเนี่ยจะช่วยให้เราหายขี้เกียจด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมันเครียดแล้วมันก็ คุณเคยเป็นไหมคุณเครียดจนรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรอ่ะนั่นคือความขี้เกียจรูปแบบหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าให้ตัวเองมัน เหมือนกับถูกบิดบิดบิดเยอะเกินไปมันมันไม่ไหวมันต้องคลายบ้างนะฮะเราจะได้มีแรงไปทำอะไรบ้างนะครับ ข้อต่อมาคือหาสภาพแวดล้อมที่ทำให้ขี้เกียจได้ยากนะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลต่อการทำงานอย่างมากเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดคนออกเป็นสี่ประเภทตามหนังสือ The Power of When เนี่ยนะฮะ สิงมันก็มันจะมีสี่สี่ประเภทสิงโตเนี่ยคือคนที่ productive ช่วงบ่ายๆนะครับหมาป่าคือพวก creative ชอบทำงานกลางคืนนะฮะโลมาเนี่ยคือคนที่ใช้ชีวิตไม่เป็นเวลาเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวนอนนะครับแล้วก็หมีเนี่ยคือคนที่ทำงาน ตามแสงอาทิตย์เลยคือเช้าเนี่ยจะ productive ที่สุดแสงใกล้ๆหมดก็ไม่ productive แล้ว เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนยังไงเราต้องออกแบบสภาพแวดล้อมการทำงานให้เหมาะกับเรานะครับยุคสมัยใหม่เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะฮะข้อต่อไปนะฮะเลือกกิจวัตรที่รู้สึกว่าทำแล้วกำไรกำไรในที่นี้คือการได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมาการทำกิจวัตรหนึ่งๆที่เราทำอยู่เป็นประจำเช่นถ้าเราพักอยู่นะครับระหว่างพักเนี่ยเอ่อ ฟัง ข่าวหรือฟังอย่างเช่น ผมชอบฟังอาจารย์วีระอย่างเงี้ยนะฮะฟังอาจารย์วีระไปด้วยได้ไหมนะฮะก็ไม่ได้เครียดอะไรนี่ก็อาจารย์วีระก็พูดขำๆสนุกจะตายนะฮะฟังอาจารย์วีระไปด้วยไม่ได้รู้สึกว่าเพิ่มความเครียดอะไรแต่ว่าได้ความรู้นะฮะ ข้อต่อมาคือไม่เปรียบเทียบในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากันมันเหมือนเล่นไพ่อะนะฮะ โลกนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนเนี่ยไม่ต้องพยายามอะไรมากโอ้โหมีพรสวรรค์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเขาได้ไพ่ดีไงถ้าเอาเราแต่คนเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับเราเราจะยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตฉันมันห่วยแตกซะเหลือเกินเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรเลยดีกว่านะ ดังนั้นเนี่ยพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราอย่าไปโฟกัสมันนะครับเราโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ข้อที่เก้านะครับต้องพักผ่อนให้เป็นนะฮะ เอ่อ การพักผ่อนเนี่ยสำคัญมากนะครับอย่านอนเยอะเกินไปอย่านอนน้อยเกินไปนอนพอดีพอดีต้องรู้ว่านอนแค่ไหนพอดีสำหรับเราเราจะไม่ขี้เกียจนอนเยอะไปก็ทำให้คุณขี้เกียจนะครับนอนน้อยไปคุณก็เหนื่อยคุณก็ขี้เกียจอีกเพราะฉะนั้นต้องนอนให้พอดีนะครับและข้อสุดท้ายครับ ให้ตัวเองได้ขี้เกียจบ้างนะฮะถ้ารู้สึกเหนื่อยก็อย่าฝืนลองออกไปเดินเล่นนะครับไปใช้ชีวิตกับธรรมชงธรรมชาติบ้างหาวิธีการรีชาร์จตัวเองบ้างนะครับอย่างน้อยเนี่ยเอาต้นไม้มาแปะไว้ที่โต๊ะทำงานสักต้นหนึ่งก็ช่วยให้คุณมีโอกาสที่จะได้ละตาจากจอคอมไปดูแลต้นไม้ของคุณนิดหนึ่งนะฮะแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เขาเคยมีคนพูดว่าเวลาหาแฟนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องหาคนที่เลี้ยงต้นไม้แล้วไม่ตายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีคุณสมบัติแบบนั้นด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที